คืออยากสอบถามว่าผู้ชายที่แบบดูหนังสืออย่างว่านะฮะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าเขาเขาเป็นคนผิดปกติหรือว่าอะไรไหมฮะ
ก็คือคือก็ดูได้นะครับมันก็ธรรมดาแต่ว่าอย่าหมกมุ่นแล้วกัน
อืม
นะครับแต่นี้บางคนก็บอกว่าดูไว้ปลงก็มีนะนะครับบางคนเป็นข้ออ้าง
ครับ
เพื่อจะดูเพราะว่าในหนังสือโป๊หรือหนังหรือวิดีโอเนี่ยครับเป็นเป็นสิ่งที่มันกระตุ้น
ครับ
ความรู้สึกทางเพศโดยตรงนะครับซึ่งมันมันกระตุ้นได้
ครับครับครับ
ถ้ามีทางออกที่ดีนะครับหมายถึงว่าก็ จัดการไปสำเร็จความใคร่หรือตัวตัวเองหรือว่าไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม ครับ ครับ
อันนั้นก็คงคงจะหมดไปแต่ว่าถ้ามันไม่ไปมีทางออกซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับไป
ครับ
ไปข่มขืนเขาหรือไปแสดงออกอย่างอื่นเนี่ยผมว่าอันนั้นไม่ไม่ถูกต้อง
อืม
ฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดพวกนี้ได้คือความหมกมุ่นนะครับหรือดูมากๆดูบ่อยๆอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็คิดจินตนาการไปตามนั้นบ่อยๆฉะนั้นทางที่ดีน่าจะ
อืม
หาเวลาทำอย่างอื่นบ้าง นะครับคือนอกจากซื้อหนังสืออย่างว่าแล้วนะครับซื้อหนังสือธรรมะมาควบกันบ้าง นะครับ <laughs> ร้านเดียวกันก็มีนะ มาอ่านไม่รู้มันจะข่มกันได้หรือเปล่านะครับแต่ว่า ก็ก็พยายามซื้อหนังสืออย่างอื่นมาเพื่อหรือว่าหากิจกรรมอย่างอื่นทำ
ครับ
เล่นกีฬาให้ตัวเองออกกำลังกายเนี่ยครับมันจะช่วยได้นะครับ
ครับ ผม เอ่อ ประสบการณ์ตัวเองนะ สมัยผมเด็กๆเนี่ยมันเป็น ก็เด็กนะฮะ เด็กมันก็ถูกห้ามไปหมดนะฮะ แล้วก็เวลาผมจะดูหนังสืออย่างว่าหนังสือโป๊เนี่ยนะฮะ รู้สึกแบบมันตื่นเต้นแล้วรู้สึกมันน่าดู
ครับ
แต่พอมาปัจจุบันเนี่ยกลับเฉยๆ
ครับ
นะครับ เอ่อ อันนี้ผิดปกติไหมครับคุณหมอ คือเหมือนกับวัยหนึ่งเนี่ยมันรู้สึกมัน มัน มัน มันน่าจับต้องน่าศึกษา แล้วยิ่งแอบแอบลับๆล่อๆนี่ไม่สนุก แต่ปัจจุบันนี้เฉยๆครับคุณหมอ
ก็ตอนนั้นเราคงเป็นความอยากรู้อยากเห็นของเรา
เอาเป็นเป็น
นะครับหรือตอนหนุ่มๆอะไรเงี้ยมากกว่านะครับหาประสบการณ์แต่ตอนนี้รู้สึกคุณฮาร์ทจะมีประสบการณ์เยอะแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่
<laughs>
ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับ
กลายเป็นผู้ช่ำชองและโชคโชนไปแล้วนะครับ อ๋อ ไอ้ความสนใจก็เลยคลายลงอ๋อมิน่า
ครับความสนใจก็ลดลงไป
และสำหรับคนที่ยังหมกมุ่นอยู่ล่ะครับ อันนี้ถือว่าผิดปกติทางจิตไหมครับ ที่บอกว่า สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ยังชอบดูหนังสือโป๊อยู่ หรือมันเป็นความชอบส่วนตัวหรือไงคุณหมอ
ก็อย่างที่เรียนนะครับคือถ้าเขาเขาเขาดูหรือเขา ไปอ่านไปอะไรแล้วเขามีทางออกที่เขาเหมาะสมนะครับไม่ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนอะไรต่ออะไร
ครับ อ๋อ อันนี้ถือว่าปกติ
ก็ก็ก็ว่าไป
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้าดูมากๆหรือว่าอายุมากแล้วก็ยังดูอยู่เนี่ยมันก็แสดงว่ามันชักจะมีอะไรแปลกๆเหมือนกันนะครับ
อืม เอาละครับ